ผึ้งเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำข้าวเหนียวเปียกลำไยมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะผึ้งจะสอนวิธีการทำ2แบบให้ด้วยเผื่อเพื่อนๆนะคะ จะนำไปทำกินนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ เราไปดูส่วนผสมวิธีการทำข้าวเหนียวเปียกลำไย ก็จะมีนะคะลำไย แล้วผึ้งจะใช้ข้าวเหนียวใหม่นะคะ เป็นพันธุ์เขี้ยวงู แล้วก็มีใบเตย เราก็เอาข้าวเหนียวนะคะ ไปล้างน้ำหลายๆรอบ ล้างจนน้ำใส จากนั้นผึ้งจะทำการแช่น้ำไว้1ชั่วโมง เวลานำไปต้มมันจะต้มง่ายขึ้น เรามาทำตัวน้ำใบเตย ใส่ใบเตยลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่า แล้วก็นำส่วนผสมนะคะ ไปปั่น ปั่นผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำมากรอง เราจะเอาเฉพาะแต่น้ำใบเตยไว้สำหรับการทำข้าวเหนียวเปียกลำไยใบเตย ตัวลำไยนะคะ แกะออกเป็นลูกๆ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาด จากนั้นนะคะ เอาตัวลำไยมาทำการแกะเปลือก ใช้ปลายช้อนนะคะ ทิ่มลงไปตรงขั้วลำไย เราก็ทำการฟ้านนะคะ เอาตัวเมล็ดด้านในออก แล้วก็เอาเปลือกตัวลำไยออก ก็จะได้เนื้อลำไยไว้สำหรับการทำข้าวเหนียวเปียกลำไย เรามาทำตัวน้ำกะทิกันค่ะ ใส่หัวกะทิลงไป จากนั้นก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป ทำการคนนะคะ แล้วก็เปิดไฟใช้ไฟอ่อนค่ะ เราจะต้มแค่ร้อน ไม่ต้องให้เดือด ถ้าเดือดนะคะ เดี๋ยวตัวกะทิมันจะแตกมัน มันจะดูไม่สวยงามนะคะ พอตัวกะทิของเราได้ที่แล้วก็ทำการปิดไฟนะคะ แล้วก็เอาใบเตยออก ข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้ครบ1ชั่วโมงแล้วก็ไปล้างอีกรอบ แล้วก็สะเด็ดน้ำ ต้มน้ำให้เดือด นำข้าวเหนียวลงไปต้ม ให้เพื่อนๆนะคะ ทำการคนด้วยนะ เดี๋ยวข้าวเหนียวมันจะติดก้นกระทะได้ เราจะต้มข้าวเหนียวนะคะ จนมันสุก แต่ระดับความสุกของข้าวเหนียวนะคะ ผึ้งแนะนำต้มให้เป็นเม็ด แต่ไม่ต้องถึงขนาดบานมาก ถ้าบานจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวตัวข้าวเหนียวมันจะเละได้ประมาณนี้ เอาตัวลำไยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ทำการคนนะคะ แล้วก็ต้มให้ตัวน้ำลำไยนะคะ ออกมาผสมกับตัวข้าวเหนียว ทำการชิมดู ให้มีความหวานหอมของตัวน้ำลำไย ถ้ายังหวานไม่พอก็สามารถเติมน้ำตาลทรายลงไปได้ แต่ไม่ต้องเติมมาก แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ตัดรสหวานนิดนึงค่ะ คนผสมให้เข้ากัน แนะนำนะคะ เวลาต้มนะคะ ให้ข้าวเหนียวอยู่ระดับประมาณนี้นะคะ เวลาทานแล้วเนื้อมันจะไม่เละ แล้วก็ดูน่าทาน เนื้อข้าวเหนียวจะได้เหนียวหนึบหนับทานคู่กับตัวลำไย ส่วนข้าวเหนียวเปียกอีกแบบหนึ่งนะคะ ผึ้งจะใส่แป้งเท้ายายม่อมนะคะ ผสมกับตัวน้ำใบเตย แล้วก็ทำการคนผสมให้ละลายเข้ากัน เราจะทำข้าวเหนียวเปียกลำไยใบเตย จากนั้นทำการคนผสมนะคะ ให้เข้ากัน ข้อดีของการใส่แป้งเท้านะคะ ตัวข้าวเหนียวเปียกของเรานะคะ จะมีความข้นมากกว่าแบบไม่ใส่แป้ง แล้วก็ไม่คายตัว จากนั้นทำการตักใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ราดด้วยตัวกะทิเยอะๆนะคะ กะทิที่มีความมันเข้มข้นนะคะ มีรสชาติเค็มตัดกับความหวานของข้าวเหนียวเปียกได้ดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ ผึ้งแนะนำให้ใส่แป้งเท้ายายม่อมลงไปนิดหน่อยนะคะ ตัวความข้นของข้าวเหนียวเปียกจะอยู่ได้นานเวลาต้องขายนานๆ แต่สำหรับส่วนตัวผึ้งแล้วนะคะ ผึ้งชอบแบบไม่ใส่แป้งนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ทานเลย อร่อยมากๆ ลองเอาไปทำกินกันดูค่ะ